ทักทายสบายดีพี่ๆ FC ทุกคนพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็
มันสิกินข้าวแรงเด้อพอ
พอ
ทำไข่
มื้อนี้ก็พอพันธุ์เพิ่นเฮ็ดลาบไก่ได้พี่น้องเอ้ยตอนดึก
พวกไข่
วันนี้พ่อเพิ่นเข้าครัวพี่น้องเอ้ยโชว์ฝีมือเองเลยเด้อพี่น้องเด้อ
พอเฒ่าบ่เฮ้ยนี่นะ
เพิ่นสิเฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดเมนูหยังแหน่พ่อ
เฮ็ดกินไว้
ลาบไก่ครับ
ลาบไก่บ่
ลาบไก่
ลาบไก่พี่น้องเอ้ยไก่ในคอกนั่นแหละ <laughs> บ่มีแนวกินนะพี่น้องเอ้ย
พอแล้วก็ทอดกระดูกก็มาเมี่ยน
ไก่เริ่มหลายพี่น้องเอ้ยพื้นที่เราเริ่มน้อยเนาะ
แม่น
มันหลายแล้วมันเฮ็ดให้ส่งกลิ่นเหม็นทางข้างบ้านไปเด้อพี่น้อง ให้แบบพอเพียงเนาะ ไก่โตขึ้นใหม่เราก็
เอาไหม เด็กสีงามๆเนาะ
ซี้นพี่น้องเอ้ยขาไก่ อันนี้จะเป็นลูกมันนะแม่เนาะรุ่นนี้เนาะ รุ่นนี้ลูกมันเด้อพี่น้องรุ่นบ่โตดซื้อมายังบ่ได้ฆ่ากินซ้ำพี่น้อง พู้นแหละตั้งแต่พู้นแหละ
ยังหาหน่วย
ช่วง
หกทั้งพอเนาะ
ไปเฮือนสังลี่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ไข่ก็มือนี้ก็ไข่ได้มื้อนี้เก็บเมียนเลย หาก็ได้หาหน่วยเลย
ไปหาหน่วยเนาะ
ได้หมด หากแต่ว่าให้เฮ็ดห้างใหม่บัดนี้
เอาหมอใส่มันบ่
ตะไคร้พี่น้องนี่
เอาเลยบ่
ตะไคร้แล้วก็
เอาเลยไข่มันลูก
ผักหอมพี่แล้วก็ผักอะไรเด้อพี่น้อง
ฮะ
ก็เลี้ยงไม่ได้ไปถูก
หัวสิงไคเนาะ
โอ้โอ้อันเนี้ย
ผักรวมพี่น้อง
เอามาเลย กิน
ผักกาดเนาะไว้สำหรับกินกับพี่น้อง กินกับเนาะ
เนี่ยไปแล้วแล้วเลย
บัวจังไข่ยังบ่ได้ เละจังคง
น้ำต้มพี่น้อง
ไม่กี่บุกนะ
ไปดีพี่น้อง
พ่อครัวทางหลังพี่น้องสั่งเด่น
ไปใส่มันก่อนพี่น้อง
<laughs> สามคนได้อพี่น้องสี่คนมาได้ซอยกันเล็กๆน้อยๆ
มันมืดต้อง เว้นหุ่งเด้พี่น้อง
โอ้เห็นหุ่งวะ ใส่มันเนาะ
เอาไว้บ่อันนี้
แล้วถ้าเบิ่งดูหามือเจ้ากินอยู่ ได้ขายใครนะวะหอม
ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้สั่งเด่น
ไปที่สวรรค์ได้
จะได้ดีบ่
เฮ็ดอยู่ไส
สวรรค์
เฮ็ดอยู่สวรรค์ เขาให้วันเท่าใดหะ
แบบสิพัน
ฮะ80เที่ยวไปเที่ยวมาบ่หรือว่าไปเลยบ่บัดนี้
ลวกไปปิ้ง
ที่นอนน้ำเพิ่นจักสิไปมื้อ
สิไปมื้อบ่
แล้วมีเวียกกลับมาใหม่
ใคร
เออ
ที่ก็สิอยู่เฮิงเติบ
ไปเทบ่
อันนี้บอกกระโดดนะ
เฮ็ดเฮือนสองชั้นนะมัน
เทบ่ ไปเฮ็ดเทบ่หรือไปเฮ็ดสาบสมปูนให้เขาบ่นี่
ตั้งเสาก่อนส่ง
ตั้งเสา
ตั้งเสา เมื่อไรโตก็ไปลิ้นมาแล้วสิโทรหาโตมันอยู่เลยแถววงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่บ่
เลย ได้เสาไปหน่อยหนึ่งเนาะ
อาๆ
อยู่ทั้งใต้
โอเคไปแล้วเดี๋ยวมื้อหน้าไปแวะเล่นนำคนหลายบ่เฮ็ดเขาเฮ็ดเป็นโรงงานบ่
มันอยู่พื้นที่นอกลักษณะว่าเขาซื้อดินแบบ
พื้นที่
หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะ
หมู่บ้านจัดสรร
แบบเขาไม่ติ๊กอยู่นะ มันอยู่เขตนอก
อ๋อ พี่น้องตำหมักเผ็ดก่อน ขากล้องมันใช้บ่อยากได้ส่ำมือซ้ำพี่น้องเอ้ยมือเราจับนิ่งกว่า ขากล้องมันเป็นแบบขากล้องรุ่นน้อยมันหมุนคอบ่ได้นะพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ขัวตับเนาะ เท่านี้บ่พอสิลาบนะ
ตัวนี้แหล้วหลายคน
เท่านี้เนาะ อันนี้จะเป็นลูกมันเด้อพี่น้องบ่แม่นแม่มัน เพราะว่าบ่าวโตดกินแต่โตขึ้นบ่าวมาใหม่นะ เพราะว่าโตที่แม่คอกมันบ่าวโตดมีแล้วเราบ่ได้ต้องมันเด้อพี่น้อง แบบมีอยู่แล้วผู้คอกมันเนาะแม่คอกมันก็ 6-7 โตพู้นพี่น้องนี่เป็นลูกมันขึ้นใหม่ เอ้าพ่อเพิ่นเฮ็ดแล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งๆๆๆเป็นจั่งใดพี่น้อง
งามเนาะ
ยำแลงพี่น้องเอ้ย
งามเนาะ คักอะลิ
บ่ได้ใส่เกลือหลายติ
บ่ พอดีเนาะ
แซ่บๆ
แซ่บ แซ่บเลย
พอดีเอาแบบคาบหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีโลดเนาะใส่อันเดียวโลด งามบ่เลยฮะ อันนี้ อันนี้
ถ่ายรูปขึ้นหน้าปกกันพี่น้อง
โอ้คักเลย
ไปดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันเด้อตอน
สบายดีเอ้า กินข้าวน้ำ
สบายดี
แรงๆเด้อ
หลานมาเนี่ย
พี่น้อง
นี่เด้อ
อ้าย
เอา กินลาบไก่เด้อมื้อนี้
ก็เป็นบ้านนึง
แล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ลาบไก่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อเรียนลงไม่ได้
กินลาบไก่พี่น้องเอ้ยฝีมือพ่อเพิ่น
แซ่บ
เติมนี่บ่เนี่ย เอามา
เอามาเลย
เอาน้ำปลามาเลยก่อนไป
จางบ่
มาบ้านเนาะ
อืม
จงงอง
มอนหมักตั้งหมิ่นน้ำใต้เหมือนมัน
แล้ว
เอาต้นลงเลย
นี่ อันนี้เอาเนี่ย
ลงหลุมไป
บ่นะกิน
ไปยัง
มันมียากมันนะ
ไปยังต้มบ่
เออ
กินแบบสไตล์บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ว่ากันเนาะ
อืม
ผิดแนวหนึ่ง
มันยัง กินได้
ซอยใบขี้หูลายโพด มันเลยจะคม ใครยินใจก็จะหมดไปจับ
บืนไปนอนได้อยู่ตัวเนาะ
อัดสู้เขาไป
เมื่อ ลูกหลานเพชร
เออเจ้าก็ไปหันไปนี่เจ้าได้เวียกเจ้าอี
แล้วก็ตัวจ้างเอา ตัวกี่ไรเอาแล้ว
จ้างเจ้าเขาก็ไป
ตัวบอกประมาณ ไปห้ามแล้วกัน ไล่ว่าเท่าไรเท่าไรกันจ้างเลยนะซ่อนนะสร้างอยู่สักมีนะ
พี่โก้สายสวรรค์จอดเลี่ยงๆอยู่ใช่ไหมครับ
บ่นะบ่เอานะเอารถฮุนได
ราคา2-3 แสนบ่ร้อยนะ
เอามา ไปสอบมันนะเนาะตัวน่ะบ่เฮาบ่มีความจำเป็นนะจะไปอวดยังของมือนี่คันอวดแล้ว
ที่เรียกงานนั่นแหละผม
BMW บ่บ่ ลัมโบกินี่เออเขาจะเบิ่งอยู่มาซิโนเนาะ เดี๋ยว
แม่นเลย
มันก็อีโก้พวก รถใครพักขยะเขารถไปทั้งหมด
มีหลายแบบนะเห็นอยู่เวียงว่านะ
แล้วแน่เนาะ
เราจะไปขายอยู่เวียงว่านะ มือสองมือสาม
มาเด้อ
อา2-3 แสน
ไม่ได้ร่วมกับพวกนี้อยู่เนี่ย ต้องฟื้นไหม เรื่องอาชีพของเราน่ะจะไปจมปักกับ ยามหน้าเฮาเห็นหน้ายาม แรงเฮากะแบบนี้แหละนี่ อันได้ตัวนี้ อันเราคุณหารเก่งคือตัวพื้นฐานตัวเก่งนี่โอ้ย วิชาการลานตัวนี่ วิชาการบักลี่นี่ บักหน้าเนี่ยคำว่าคนจะมาห่วมน้ำ พออันนี้ กับ โม่ตัวนี้ โม่ตัวนี้ไปน้ำเนี่ย พอแล้ว
มาตัวอิ่มเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาจ้างเอาคนอื่นอ่ะ กรรมกรดีบ่ดีอยู่ตรงเฮาเฮาคุ้มครองได้เฮา เบียดในเฮาแข็งเฮาก็ได้อยู่
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
ตกเลยฮะแซ่บ
พอมันกินเนาะ กินข้าวบ่อยากหลายพี่น้องเอ้ยกินแบบจุกๆจิกๆ
มันอยู่ที่เฮาใด จะพัฒนาคนจากการทำลายคนมาอยู่ที่เฮา บางคนมีเงินก่อนมีวัตถุจากทำลายทุกคน เอาวันนั้นเฮา น่ะ อัศจรรย์ของคนเฮา สำคัญเฮามีความเมตตาแผ่เมตตาแล้วบ่คนด้อยโอกาส มันก็คือคุ้มเฮานี่หนึ่งเขาบอกกี่ไร่เขาบอกแน่นนี้นี่กระรุ่นนี้นี่ อันนั้นเขาคนต้องแผ่เมตตาไหนเขามันขาดที่พึ่ง เอาใช้พึ่งสังคมมีอยากทำลายเขาเฮาว่ามันน่าสังเวชเขาคือไอ้ไรเนี่ย เขาเป็นเฮาเป็นบุคคลเฮาเอายกไอ้ไรให้เป็นผู้หนึ่ง ในคุณธรรมในคนบ่แบบพอเพียงน่ะแม่บักกะลุนน่ะ โอ้ สู้ๆอีก
เขาแก่ไปเลยเนาะเนี่ย มาตัวปูจนคม
มันจะมองจนนั้น ว่า มันก็ฆ่ากัน โตก็เท่านั้นบ่ได้อยู่กันโตระดับทำโตนั่น เป็นห่วงแล้วระดับ11 ปีน่ะรับทำโตแล้วเข้าไปอยู่หันก็ทำธรรมะแล้วแต่ว่ามันเกิดเองมัน ยามมันเกิดเองมันดอกเฮามี พื้นฐานเฮา
อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตดก็สิขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้องได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศยามแลงเนาะ กินข้าวห่วมผ้ากันพี่น้องเอ้ย ลาบไก่เนาะเอาลาไปก่อนพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดี